สวัสดีครับ ผมบอลนาฬิกาหายากนะครับ
สวัสดีครับ ผมเอคิงนาฬิกาหายากนะครับ
มาพบกันใน อี พี
สามสิบหก ครับ
สามสิบหก นะฮะ อี พี นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะพี่เอ
โอ้โหสำคัญนะฮะ
ขีดเส้นใต้ไปเลยฮะห้าเส้น
ครับ
นะฮะ มันเป็น อี พี ที่เหมือนกับว่าผมเก็บไว้อะนะ แล้วก็อยากให้มาเรียนรู้กันในให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมีพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับ
อืม
Rolex มาก่อน
อยากบอกว่ามันเป็นการปูพื้นฐานเลยอะ
คือเราปู
อีพีเนี้ย
เราปูพื้นฐานเกี่ยวกับพวก Rolex ฮัก
ครับ
แล้วก็เป็นเข็มเขียว
อืม
หรือว่าเป็นพวก ห้าสิบ ปีเป็นโค้กอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
คราวนี้เราจะมาเริ่มเจาะลึกกันละนะฮะ หลังจากอี
ใช่
พี นี้ไปเนี่ยนะ มันจะเริ่มลึกลงเรื่อยๆอย่างที่บอลบอกว่าเราผมอะอยากให้เรียนรู้ไปพร้อมกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเรามาเรียนรู้ในสิ่งที่ยากเลย
อืม
มันก็จะเหมือนกับ
ข้ามขั้นตอน
ข้ามขั้นตอนเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะท้อด้วย
มันก็จะเหนื่อยนะ แล้วก็ตอนนี้เราเรียนรู้แล้วแหละว่า ห้าสิบ ปีอันไหนแพงสุด
อ่า ใช่ครับ
อ่าพวกโค้กเป๊ปซี่อันไหนแพงสุด
ใช่
อ่า ดูใบประกันแท้ใบประกันปลอมเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
เราบอกไปหมดละ เรามาย้อนนะฮะ
อืม
วันนี้หัวข้อสำคัญที่ผมจะมาให้เรียนรู้กันก็คือสารเรืองแสงของ
พายน้ำ
โรเล็ก หรือว่าพรายน้ำนั่นเอง
อ่า
นะครับ ก็คือสารเรืองแสงเนี่ยแหละ
ครับผม ครับ
นะฮะ น่าจะเป็นเรารายการแรกๆที่เอาตัวจริงๆของนาฬิกาเอามาให้ดูกัน
อืม ครับ ครับ
นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ยุค หกสิบ เลยที่ผมมีที่พรายน้ำ
ครับหนึ่งเก้าหกศูนย์
หนึ่งเก้าหกศูนย์ เลยก็คือยุค หกสิบ เนี่ยที่พรายน้ำเป็นเรเดียม
ครับ
นะฮะ แล้วก็ไล่มาเลยจนถึงยุควันนี้ก็คือยุคของปี สองพันยี่สิบ
ยี่สิบ โอ้
นะครับทำ
ไล่เรียงมาก็คร่าวๆนี่ก็ หกสิบ ปี
นี่ไงฮะ วิวัฒนาการของเขาเนี่ย
ครับ
มีอะไรกันยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวบอลเกริ่นให้เข้าใจพื้นฐานของสารเรืองแสงกันก่อน
ครับ
นะครับพี่เอ เริ่มตั้งแต่เอาแบบสั้นๆนะ
ครับ
แล้วก็เราไม่ต้องเอาเป็นภาษาสวยงามอะไรทั้งสิ้น เอาเป็นภาษาที่ผมอ่ะจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจง่าย
อ่า เข้าใจง่ายอ่าครับ
ไม่ต้องศัพท์วิทยาศาสตร์ ไม่ต้อง
<laughs>
x y กำลังสองอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศไม่เอา
ครับ ครับ
เอามาว่าเข้าใจง่ายแล้วกันอ่ะเริ่มตั้งแต่มีนาฬิกามาเนี่ยสารเรืองแสงแรกที่ใช้นะฮะก็คือบอลเรียกว่าเรเดียม
ครับ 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 อืม เรเดียมเนี่ย มันยังไงฮะ ขยายความให้ที
อ่าเรเดียมเนี่ยก็คือสารเรืองแสงในยุคต้นๆเลย
ครับ
นะครับที่นาฬิกาเกือบทุกแบรนด์
อืม
เก่าแก่ใช้มา
ครับ
อ่ะแต่เรามาโฟกัสที่ Rolex แล้วกัน
ครับ
นะครับ Rolex เรือนที่บอลเอามาให้ดูเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรเดียมนี่ ในตัวแรก
เรเดียมเนี่ย
นะครับ
มันมีส่วนผสมของ
กัมมันตรังสี
อ่า
นะครับแต่กัมมันตรังสีเนี่ยมันมีข้อเสียนะพี่เอ
ครับผม อืม ครับ
ข้อเสียคือมันเป็นสารก่อมะเร็งอ่ะ
อ๋อครับ
เขาก็เกรงว่าในการใส่ไปเนี่ยมันจะมีอันตรายต่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ฮะ
เหมือนมีแบบผลข้างเคียงผลกระทบอะ
ใช่ครับก็คือนี่คือเรเดียม
เนาะ ครับ
นี่นะฮะ แต่ในส่วนของ การดู เดิมไม่เดิมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาไล่กัน
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวมาเกริ่นก่อนว่าตัวนี้คือเรเดียม
อ่า ไล่ยุคกันก่อน
ในยุค ต้นเลย
<laughs> ครับ
จนมาถึงยุคหกสิบ
ครับ
ก็จะเป็นเรเดียมตัวนี้เอา
อืม ครับผม
เอาทีละอันนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกนะนี่คือเรเดียมนะ
อ่าครับ ครับผม
ตัวนี้คือสุดหวงของผมเลยฮะห้าห้าหนึ่งสามกิ้ว
โอ้โห ครับผม
นะครับก็เป็นนาฬิกายุคหกสิบ
ครับ
นะฮะอ่าอันนี้คือตัวแรกนะพี่เอนะต่อไปก็คือยุค
ครับ อ่า
ปลายหกสิบ
ครับ
ปลายหกสิบ
ครับ
และก็ เจ็ดสิบ
อืม
กลางๆ
ต่อขึ้นมาเลย
ต่อขึ้นมาเลยถึงแปดสิบเลยก็จะเป็นทิเทียมมา
ครับ อ่า อืม
ทิเทียม
ที่เรียกว่าทริเทียม
นี่ก็คือทิเทียม
ครับ
นะครับตัวในแบบของบอลอันนี้ก็คือหนึ่งหกหกห้า
อืม
นะครับ Glaze White ใช่
Sea Dweller ครับ
Sea Dweller Glaze White ตัวนี้เป็น
ครับ
Real Dial นะครับ เอ็ม เค ทู ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งใน
อ่าครับผม
Glaze White
อืม
อ่าแต่ว่าตัวนี้เอามาเป็นนายแบบเกี่ยวกับเรื่องสารเรืองแสงทีเทียมนี่เอง
ครับ ทริเทียมครับ
ผมคัดมาแล้วว่าตัวนี้มึงแน่ล่ะมาเป็นนายแบบให้ผม
<laughs> ครับ ทริเทียมนี่มันก็จะมีบอก
อ่า ไล่กันมา
ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาไล่กัน
อ่า
ตัวที่สาม
ครับ
นะครับอยู่ในยุคแปดสิบกว่าๆนะครับก็จะเป็นทีเทียมแต่มีเบ้า
อืม อ่าครับ
ไอ้เบ้าก็คือไอ้เหล็กๆล้อมรอบ
อ่า
พรายน้ำเนี่ยฮะ
ที่เพื่อนๆมาดูใกล้ๆฮะตามกันมาให้ทันว่าเบ้าเนี่ยคือตรงไหนฮะ
นี่ เนี่ยฮะไอ้เหล็กๆล้อมรอบพรายน้ำเนี่ย
อ่า
เขาจะเรียกอะไรกันก็ไม่รู้แต่ผมเรียกเบ้าอ่ะ
ครับ อ่า
ก็คือเรียกว่ามีเบ้าแต่พรายน้ำก็คือทีเทียม
ครับ อืม
ไล่มา
ครับ
ในแบบของผมตัวนี้นะครับเรียกว่า Triple Six
อ่า ครับ
นะครับหนึ่งหกหกหกศูนย์นะครับก็จะเป็น
ศูนย์ครับ
Sea Dweller Triple Six นี่เอง
ครับผม
นะครับอ่ะไล่มา
อืม
ต่อไปอ่าผิดตำแหน่งผิดตำแหน่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดตำแหน่ง
ครับ
แซงคิวไม่ได้ฮะห้ามแซงคิวนะอันนี้เราต้องเคารพกฎ
ห้ามแซงคิวฮะ <laughs> ลบกฎจราจรครับ
ต้องห้ามแซงคิว อ่าพอมาถึงยุค ต่อไป
ครับ
ก็คือยุคปีเก้าแปด เก้าเก้า
ใช่
นะครับก็จะเป็นลูมิโนวา
อืม
นะครับวิธีสังเกตง่ายๆว่าเป็นสารเรืองแสงลูมิโนวา
ครับ ครับ
ก็คือเป็นสารเรืองแสงสีเขียวเนี่ย
ครับดู
ดูที่ตัวนี้นี่สวิตช์ตัวเดียว
อ่านี่ครับ สวิตช์เท่านั้นอ่ะ
ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงฮะคือเป็น transition ระหว่างทีเทียม
ครับ ครับ
มาเป็นลูมิโนวา
ใช่
นะครับพี่เอครับ
ครับ
ก็จะใช้อยู่แค่ประมาณสักสองปีกว่า
ครับประมาณ
หลักๆเลยจะเจอในซีรีส์ U กับ A
ครับ
แล้วก็ในซีรีส์ A ปลายๆเนี่ย
อ่า
Rolex ก็เปลี่ยนอีก
อ่า
ไม่พอใจ
ครับ
เปลี่ยนเป็นตัวนี้ฮะ
อืม
ไม่ จะเป็น Swiss made
ครับ
นะครับ สารเรืองแสงนี้ก็คือ Super-LumiNova พี่เอ
ใช่ ใช่ครับ
Super-LumiNova เนี่ยก็เหมือนกับเขาก็พัฒนาขึ้นมาจาก LumiNova อ่ามันอาจจะสว่างนานขึ้นละนะครับเก็บแสงได้รวดเร็วขึ้นละ
ลูมิโนวาธรรมดาอ่า อ่าครับ อ่า ครับ
นะฮะก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
ครับ
ก็จะใช้ถึงปีประมาณสักสีเขียวเนี่ยก็ประมาณปี สองพัน ปลายๆละ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมาเป็นสารเรืองแสงสีฟ้าชื่อว่า
โคม่าไลท์
Chroma Light Chroma Light ก็จะเป็นสารเรืองแสงสีฟ้า
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันเลย
ครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู
นี่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรารวบรวมแล้วเห็นไหมตั้งแต่ยุค
ครับ เรียง
หกสิบก่อน
ครับ
หกสิบ อีก
ครับ
นะฮะจนมาถึงยุค
ใช่
สองพันยี่สิบ
โอ้โห
นี่เรามาเรียงกันเอาตัวเป็นเป็นตัวจริงมา
ครับ นี่ฮะเนี่ยไล่ให้ดูเลย
อ่า
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพี่เอ
ครับ
พรายน้ำเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักในการจ่ายตังค์
อ๋อ ครับผม
มูลค่าของนาฬิกาคุณค่าของนาฬิกาเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเป็นนาฬิกาในยุคปีต่ำกว่า หนึ่งเก้าเก้าแปด
อ๋อครับ
คือที่เป็นทีเทียมเนี่ย
ครับ
ทั้งพรายน้ำนะฮะทั้งความสมบูรณ์ของพรายน้ำ
อืม ครับ
ทั้งสีของพรายน้ำ
อืมสีครับผม
ที่เรียกกันว่าพาติน่า
ครับ
ทั้งความเดิม
อืม ครับ
ความเดิมของพรายน้ำความเดิมคือ
ครับ
original ตั้งแต่แรกเลย
ครับ
ไม่ได้ไป relume ไม่ได้ไปตกแต่งไม่ได้ไปทาสี
อ่าครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรให้มันสวยงามด้วยน้ำมือมนุษย์อ่ะ
อืม อ่า
การเปลี่ยนแปลงทาง
ย้ำแล้วกันว่าว่าไปแก้ไขมันน่ะ
เดิมๆธรรมชาติ
ด้วยน้ำมือของคนไปทำอ่ะ
อ่า ไปแต่งมันไปตกแต่งมันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออมันไม่ได้เดิมอ่ะ เออมันไม่ได้เป็นธรรมชาติ
อ่า แต่ว่าในจุดนั้นอ่ะบอลเชื่อว่ามันจะเป็นจุดที่ลึกๆอะฮะเราไม่สามารถมาดูนาฬิกาสองสามเรือนสี่เรือน
ครับ ครับ
แล้วเรามาตัดสินได้ว่าเรือนนี้ทำใหม่เรือนนี้ไม่ทำพี่พี่เพื่อนต้องมีต้องมีประสบการณ์ในการดูผ่านมาเยอะๆแต่ว่าที่บอลเอามาให้ดูเพราะว่าถ้ามันสวยเนี่ยนะฮะมันจะมีมูลค่ามากขึ้น
อืมใช่ ครับ ใช่ แตกต่างเยอะเลยนะฮะ
มูลค่าความสมบูรณ์ของพรายน้ำความเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเป็นตัวตัดสินราคาได้เลยเดี๋ยวบอลยกตัวอย่างนิดเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะจงกันใน
ครับ อืม
อี พี ต่อไป
ครับ
ว่าจุดจ่ายตังค์ในการควักเงินซื้อวินเทจของผม
ครับ
ผมดูอะไรบ้าง
ทั้งเรือน
ทั้งเรือนไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดตัวถัง
เออ
end link
ครับ
สาย
อืม
เครื่อง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่วันนี้ผมขอโฟกัสที่สารเรืองแสงแล้วกันอ่ะแต่ว่ามันเข้าทางพอดีนะบอลขออนุญาตให้ดูเรือนนี้ยกตัวอย่างว่าเดโทน่าไขลานของผม
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม ตัวแรงเลยฮะ
เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยครับพี่เอพรายน้ำเนี่ยกลมทุกเม็ด
ครับ อืม ครับผม
เนี่ยนะฮะที่บอลชี้เนี่ยคือพรายน้ำกลมทุกเม็ด
อ่า
นะฮะไม่มีแหว่งไม่มีบิ่นไม่มีอะไรเลยก็คือสภาพเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับทั้งมูลค่าและคุณค่ามันเนี่ยถือว่า
ครับ เต็มพิกัดแหละ
เต็มพิกัด
ครับ
นะฮะ
แต่ถ้า
อืม มันแหว่งใช่ไหม
เช่นสมมุติว่าตรงตำแหน่ง สามนาฬิกาเนี่ย
มันหลุดไป
พรายน้ำหลุดไป
ส่วนใหญ่ไอเดโทน่าไขลานเนี่ยนะมันจะชอบหลุดเลขสามกับสี่สิบห้า สิบห้านาทีกับสี่สิบห้านาทีฮะ
อืม อา ๆ ครับ
มันอาจจะเป็นด้วยเครื่องมือในการถอด service อ่ะ
ครับ
มันอาจจะต้องไปชนที่จุดนั้นพอดี
อืม
นะผมคิดว่านะเพราะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้ามันมีสมบูรณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
คือมูลค่ามันจะสูง
อืม
มูลค่าของนาฬิกาครับพี่เอบอลเทียบให้ฟัง
อ่า ลองเปรียบเทียบดูครับ
สมมุติว่านาฬิกาเรือนนี้สมมุตินะ
อา
หนึ่งล้านบาท
อา
สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าพรายน้ำมันแหว่งไปครึ่งนึง
อา
มันเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ราคามันจะไม่ใช่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะ
อ๋อ มันไม่ได้บัญญัติ ไม่ได้เป็นบัญญัติไตรยางศ์อย่างนั้นนะ
มันอาจจะล่วงไปถึง แปดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่น ก็ได้
โอ้โฮ
นี่คือยกตัวอย่างเพราะว่า
ครับ
collector หรือว่านักสะสมเนี่ยพร้อมจ่ายให้กับสิ่งที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับพี่เพราะมันคือของเก่า
ครับ ครับ เรียกว่าจ่ายแล้วจบก็แล้วกัน
มันคือของเก่าฮะมันไม่เหมือนกับตัวฮัก
ครับ อืม
ถ้าสมมติฮักปีหนึ่งเก้ากี่บาทถ้าวันนี้คร่าว
ก็ตีประมาณสัก ห้าแสนหนึ่ง แล้วกัน
ๆอ่ะถ้าห้าแสนหนึ่งปีหนึ่งแปดก็ต้อง
อ่ะ ห้าแสน
ปีหนึ่งเจ็ดก็ต้อง
สี่แสนเก้า
เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นหลักเกณฑ์โดยทั่วไปซึ่งมันตามปีตามนี้แต่ว่าถ้านาฬิกาเก่ามันไม่ใช่ฮะ
ครับ ใช่ โอ้โฮไม่ใช่ครับ
เพราะนาฬิกาอย่างยกตัวอย่างว่าเป็นเดโทน่าไขลานเนี่ย
ครับ
ถ้าจะหาพรายน้ำเต็มๆทุกเม็ดหน้าปัดสวยๆเหมือนกับที่ผมจ่ายตังค์ได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ผมห้าปีผมอาจจะจ่ายได้สักเรือนหนึ่ง
โอ้โฮ
ถ้าจะเลือกแบบสมบูรณ์สมบูรณ์เอานาฬิกามาเก็บเองใส่เองโดยที่ไม่ได้เอามาขายนะ
ครับ อา อาครับ ครับ
ห้าปีมันอาจจะเจอกันสักเรือนหนึ่ง
แล้วบางทีนะ มีแบบว่าเจ้าของเนี่ย
ครับพี่เอ
ไม่ขายทุกราคาก็มี
อันนั้นเยอะฮะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่เอถ้าเขาขายในสภาพที่มันสมบูรณ์ไปแล้วอะ
อาครับ
อนาคตอะครับพี่เอเขาจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อมาในสภาพนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้
ครับ อาจจะหากัน <chuckles> ลำบาก
หากันยาก
ครับผม
นะครับและต่อไปเนี่ยเดี๋ยวบอลจะมาแนะนำแล้วกันนะเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ของอาสารเรืองแสงหรือว่าพรายน้ำทุกรุ่นเลยตั้งแต่ยุคแรกถึงยุคนี้
อา ครับ
นะครับมาเดี๋ยวมาเริ่มจาก
เจาะเลย ครับ
เรเดียมก่อน
ครับ
เรเดียมเนี่ยนะครับพี่เอเดี๋ยวให้พี่เอขึ้นรูปให้ดูใกล้ๆแบบซูมเม็ดชัดๆเลย
ครับ อา
นะฮะเนื้อเขาเนี่ยเนื้อเขาจะออกหยาบกว่าทีเทียม
อืม ครับเดี๋ยวผมให้ดูเลย
นะครับ เทียบเลย
ตีคู่กันเลยครับ เทียบคู่กันเลย
อ่าอันนี้จะอยู่ในยุคหกสิบนะฮะ
ครับ
อันนี้จะยุคเจ็ดสิบ
อา
ขึ้นไป
ครับ
นะฮะจนไปถึงแปดสิบ
ครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวเราซูมเนื้อเนี่ยนะฮะเขาจะหยาบกว่า
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบแบบผมคิดของผมเองนะแล้วผมเทียบให้เห็นภาพ
อาครับ ครับ
ก็จะเหมือนกับกองทรายอ่ะ
อา เราเปรียบเทียบเป็นทรายครับ
อันน่ะ อันนี้คือทรายก่อสร้าง
อา ทรายก่อสร้างที่เราเห็นในในไซต์งานน่ะเออ
อ่าทรายก่อสร้างอ่าถ้าเป็นทีเทียมเนี่ยจะเป็นเหมือนทรายบนชายหาด
ครับ โอ้โฮ ละเอียด
อ่าแล้วสีอะไรมันใกล้เคียงกันนะ
อา ใช่ครับ
อ่าเนี่ยแต่
เนี่ย
เรเดียมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาจะยังเรืองแสง ยู วี อยู่
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่เอส่องให้ดู
เนี่ยคือวิธีการทดสอบแบบง่าย
แต่ว่าเบื้องต้นต้องดูแยกให้เป็นก่อนนะพี่เอ
ๆอา ใช่ครับ
เบื้องต้นเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ในการแยกตาเปล่าก่อนยังไม่ต้องใช้อุปกรณ์
ครับ อา ใช่ครับ
แต่อุปกรณ์ก็ต้องมีเนี่ยฮะเดี๋ยวส่องช้าๆเห็นไหม
เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ย
มันยังเรือง ยู วีอยู่นี่พี่เอดูเข็มด้วยเข็ม
เนี่ย เขียวเลย นี่ ๆๆ ๆเห็นไหม
เข็มวิ พายน้ำด้วยแถมแถมเม็ด pearl เม็ด
นี่เห็นไหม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 
pearl
อา นี่ๆ
เม็ด pearl นี่เห็นไหมมันจะยังเรืองยู
ๆนี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเรืองยังเรืองอยู่นะครับ
วี อยู่เห็นไหมฮะ
ครับเห็นไหม
มันเป็นกัมมันตรังสี
อ่านี่ครับ
ในยุคเก่านี่ฮะอันนี้ของบอลก็คือมันยัง
เนี่ยให้ดู
มันจะเรือง ยู วี แต่มันจะไม่ติดไฟแบบว่าเอาไฟแฟลชส่องมันจะไม่ติด
นี่เห็นไหม ปึ๊บนี่
หมดไป
ออกมาก็หมดเลย
ใช่มันก็จะมี
ครับ ไม่ได้เก็บแสงแล้ว
นี่ ใช่ครับแต่ทีเทียมเนี่ยจะไม่รู้สึกอะไรเลย
อ่าดูฮะ นี่ฮะ
ตายแล้วตายเลยเห็นไหม
ตายสนิทเลยฮะ เนี่ย ไม่มีตอบสนองเลย
นี่คือทีเทียม อ่า
ไม่มีตอบสนองเลยฮะ ไม่มีอมแสง ไม่มีเรือง ไม่มีอะไรเลยฮะ
นี่ครับอันนี้คืออันอันนี้คือ
นี่ฮะ
เป็นเทคนิคในการจ่ายตังของผม
ตายสนิท ครับ
ถ้าเป็นเรเดียมผมก็จะเอาตัว ยู วี มาเช็ค
ครับ
นะครับถ้าเป็นทีเทียมเนี่ย
ครับ
เราก็ดูด้วย
อืม
นะครับว่ามันมีการแต่งแต้มเติมหรือเปล่านะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าพรายน้ำเนี่ยครับพี่เอ
ครับ ครับ
มันเป็นองค์ประกอบหลักในการจ่ายเงินของนาฬิกายุคที่ต่ำกว่าปีเก้าสิบแปดลงมา
อืม ก็คือ Vintage นั่นเองอะ
สำคัญเลย คือจุดจ่ายเงินเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าพรายน้ำของคุณสมบูรณ์
ครับ
เดิม
อืม
ไม่มีแหว่ง
ครับ
ไม่มีเกิดจากน้ำมือ
มนุษย์
มนุษย์ก็ถือว่าสมบูรณ์
ครับ
นะครับต่อไปนะครับเมื่อกี้ได้บอกแล้วก็จะเป็นทีเทียมที่มีเบ้า
อา ครับ ครับผม
นะครับในส่วนของสารเรืองแสงเนี่ยถ้าเป็นทีเทียมอะครับพี่เอ
อืม
เขาจะเปลี่ยนสีได้อะ
อืม ๆ
ที่เรียกว่าพาติน่าแต่ว่าการเปลี่ยนสีเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
มันก็จะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ครับ
เช่นการเก็บในที่มืดนานๆ
อา
ไม่ต้องโดนแสงนานๆไอสารเรืองแสงพวกนี้เขาก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพ
อาครับ ครับ
เหมือนกับคือเขาหมดอายุแล้วก็เป็นคราบอะครับพี่เอ
อืม ถ้าเกิดให้เทียบก็คล้าย ๆ คุณเอาหนังสือ หรือสมุดเข้าไปเก็บอะ
อ่าแล้วมันก็จะเป็นเหลืองๆอ่ะมันก็อาจจะเป็นคราบเป็นลายอะไรความเก่าอะนะแต่ว่าพอมันเปลี่ยนสีแล้วมันทำไมรู้ไหมพี่เอ
ที่มืด ๆ อะ มันก็จะเหลืองอย่างงั้นอะ อา ใช่ประมาณนั้นน่ะครับ ครับ ครับ
มันไม่เหมือนกันทุกเรือนละสิ
อา
มันมีความสวยงามมันมีความเหลืองมันมีความอะไรต่างกัน
ครับ บังคับไม่ได้ด้วยนะ
ซึ่ง มันบังคับไม่ได้ฮะมันมันอยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างอย่างที่ผมบอกแล้วแต่ส่วนตัวผมถ้าเป็นทีเทียม
ครับ ครับ ครับ
ผมชอบสีนี้ที่สุดอ่ะมาดูในแบบผมเลยฮะ
นี่ครับ
ผมชอบสีโทนเนี้ย
ครับ
ก็คือเหลืองเข้ม
ครับ อืม
แต่ไม่ต้องถึงกับ heavy patina ไม่
ในวงการเรียกอะไรครับสีนี้
สีเหลืองเนี่ยแหละฮะ patina กำลังดีเนี่ยแหละฮะแต่มันจะมี
ครับครับ
heavy patina ด้วยพี่เอคือส้มออกส้มๆ
โอ้ อ๋อส้มๆเลย
หรือบางเรือนนี่ดำปีเลย
โอ้โฮ
อย่างนั้นมันก็คือ เป็นสีที่มันโอเวอร์ไป
ครับ
นะครับผมชอบสีเนี้ยเนี่ย
อืม
กำลังดีเห็นไหมฮะสี
ครับ
ออกเหลืองๆ
อืม
ให้มันดูตาเปล่าเหลืองอ่ะไม่ต้องไปส่องกับไฟสีเหลืองและเหลืองนะครับเข็มเนี่ยฮะเดิมๆมีออกไซด์บ้าง
นวลๆ ครับครับ <laughs> ครับ อืม ครับ
มีลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
<laughs> ครับ
เดิมอ่ะพี่เอ
อา ครับ
นะครับมันก็คือสื่อว่ามันเดิมเพราะว่านาฬิกาเก่าเราเล่นที่ความเดิมเป็นหลัก
ครับ ใช่
เราไม่ได้เล่นนาฬิกาใหม่เพราะถ้ามันใหม่เอี่ยมปิ๊งคุณต้องการใหม่ๆใสๆปิ๊งคุณไปซื้อนาฬิกาปี
ใช่ อา อา อา
สองพันยี่สิบ
ครับ
นะเพราะนาฬิกาเก่ามันต้องเล่นที่ความเดิมเนี่ยฮะ
สมใจเลยอย่างงั้น ใช่ครับ
นี่คือสีที่ผมชอบที่สุด
ครับผม
นะครับพอมาถึงตัวมีเบ้า
อืม
ตัวมีเบ้าเนี่ย เขาก็เหลืองได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับ
เขาก็เหลืองได้เหมือนกันแต่สีที่ผมชอบก็คือสีนี้
นี่ครับ อา ครับ
นี่นะครับ
นี่
เข็มก็โดนสนิมรับประทานเรียบร้อยเมื่อกี้ขออภัยนะพูด
เรียบร้อย <laughs> เป็นสีสัน เป็นสีสัน
เป็นสีสันลืมมันมันเกินมันเกิน
<laughs> โอ้โฮ อินครับครับ
นี่นะฮะ โดนสนิมรับประทานเรียบร้อยเห็นไหมฮะแล้วก็ทั้งพรายน้ำทั้งหน้าและเข็มเท่ากัน
ครับผม อืม ครับ ใช่ครับ
ก็สีที่ผมชอบในตัวทริเทียมมีเบ้าก็คือสีนี้
อา
นะฮะเพราะบางทีมันเข้มกว่านี้
ครับ อืม
หรือบางทีมันอ่อนไปอะไรเงี้ยมันต้องเหลืองตาเปล่าเลยฮะ
อา ครับ
ไม่ต้องมาส่องเอาไฟสีเหลืองส่องให้มันเหลืองเลย
อาไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องเลยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือสารเรืองแสง
ครับ เหลืองธรรมชาติเลยครับ
นะครับ มูลค่าของราคาเนี่ยก็จะถูกกำหนดด้วยสีของสารเรืองแสงเหล่านี้เหมือนกัน
ครับ อ้าว มีผลด้วยใช่ไหมครับ?
มากเลยฮะ
โอ้โฮ
อาจจะสำหรับผมเนี่ย
ครับ
ความสมบูรณ์ของพรายน้ำสีของพรายน้ำเนี่ยถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์อันดับแรกๆเลย
อืม โอ้โฮ
ดูดูความสมบูรณ์ของพรายน้ำก่อนถ้าสมมติว่าพรายน้ำไม่เดิม
ครับ อืม
หรือว่าพรายน้ำหลุดแหว่งเนี่ย
อืม อา
เราอาจจะไม่ต้องดูตรงอื่นเลย
ไม่สมบูรณ์อะครับ
ไม่ต้องไปดูตัวเรือนไม่ต้องไปดู end link ไม่ต้องไปดูสายไม่ต้องไปดูหน้าปัด
อืม ครับ ครับ อืม
คือวางเลยไม่ซื้อ
จบที่ตรงนั้นเลย ครับ
ไม่ซื้อแต่ถ้าผ่านพรายน้ำไปได้แล้วสำหรับนาฬิกาเก่า
ไม่ซื้อครับ ปุ๊บครับ อา
แล้วเข้าไปดูองค์ประกอบอื่นซึ่งองค์ประกอบอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมและพี่เอเนี่ยก็จะทำมาอีกสัก
อื่นครับ ครับ
อี พี หนึ่ง
อา ใช่
ว่าสมมุติเราจะจ่ายตังค์ห้าแสนหนึ่งล้านในการซื้อนาฬิกาวินเทจเนี่ย
ครับ อา ครับ
ละเอียดละเอียดเลยนะเราจะดูตรงไหนบ้างซึ่งบอลเคยเขียนบทความไว้แล้ว
อืม ครับ
ถ้าใจร้อนนะคือไปย้อนอ่านดู
อาๆใช่
บอลปักหมุดไว้ในประกาศใน ในกลุ่มนาฬิกาหายากแล้วนะครับ
ครับลองย้อนลงไปดูลึกๆ เลยอะ
ไปย้อนในดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาพร้อมคำอธิบายนั้นแล้วก็เป็นนาฬิกาตัวเป็นๆ
อา ครับ
เอามาดูกัน
อืม
นะครับมาต่อไปจะเป็นลูมิโนวา
ครับผมมาแล้ว
นะครับในยุคปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยโรเล็กเขาก็พัฒนาขึ้น
ครับ อืม
นะครับไม่ต้องเป็นทริเทียมแล้วนะครับเป็นลูมิโนวาที่อ่าย้อนกลับไปนิดนึงคือทริเทียมเนี่ยเขาจะมีอายุไขของเขา
อาใช่ครับ ครับ อามีอายุ
ประมาณสิบกว่าปี
อา ประมาณสักสิบห้าปี
ที่เขาจะเรืองแสงได้อะประมาณ
ครับประมาณนั้น
สิบสามถึงสิบห้าปีแล้วเขาก็จะตายไป
อา ครับ ตายสนิทเลย
เขาก็จะเสื่อมสภาพไปและการเสื่อมสภาพของเขานี่แหละมันก็คือเปลี่ยนสีไงฮะ
ครับผม ใช่
อ่ะพอมาถึงในยุค หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับพี่เอก็มาดูกันนะฮะ
ครับ อา
โรเล็ก ใช้
พัฒนาแล้ว
สารเรืองแสงที่ชื่อว่าลูมิโนวา
ครับ อืม
มาดูสีกันมา
ครับ
พี่เอ
มาดูเลยครับ
สีสีจะเป็นสีอะไรพี่เอ
นี่ นี่ให้ดูนะครับ Luminova นะ
อ่าลูมิโนวาแต่อันนี้เดี๋ย่ว
นี
ให้มันเก็บแสงก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เอป้องให้ดูชัดๆเลยนะ
อ่า นี่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะ นี่โอ้โห
สีอะไรฮะเขียวเขียวยังกับอะไรฮะ
สว่างโล่เลยเขียวยังกับใบตอง
โอ้โหเขียวปีเลยนี่คือลูมิโนวานะครับ
<laughs> ครับ
ลูมิโนวาเนี่ยจะใช้ในช่วงปีที่บอลบอกไปแล้ว
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าแปดถึง สองพัน บวกลบสองปีไม่เกินนี้
อ่าครับครับ
นะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นซูเปอร์
ลูมิโนวา
ลูมิโนวา
ใช่ครับ
ไอเขียวมหากาฬนี่เองนะครับ
อืมครับ
ก็จะใช้ตัวซูเปอร์ลูมิโนวาเนี่ยตั้งแต่ปลายปลายซีรีส์ A
ครับ
จุดสังเกตที่เพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้ลูมิโนวา
อืม อ่า
อันนี้ซูเปอร์ลูมิโนวาพี่เอซ้ำอีกทีหนึ่งถ้าเป็นลูมิโนวาหน้าปัดจะระบุว่า
ครับ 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 สวิตช์ เฉยๆสวิตช์ตัวเดียวเลยมีสวิตช์
ตัวเดียว
ครับ
แต่ถ้าเป็นในยุคปลายซีรีส์ A
ครับ
ก็คือตัวแรกของซูเปอร์ลูมิโนวาเนี่ย
ครับผม
หน้าปัดจะระบุว่า
Swiss Made
อ่ะมาดูสีกันนะ
อ่ะ
บอลว่าใกล้เคียงนะแต่
นี่ครับ
คล้ายๆกับว่าเป็นการพัฒนาขึ้นนะครับพี่เอเป็นการพัฒนาขึ้นที่สมบูรณ์แบบ
นี่ นี่ครับที่เมื่อกี้บอกไว้ Swiss Made อยู่ตรงนี้ฮะเลขหกเนี่ยด้านใต้เนี่ย Swiss Made อ่า
อ่ามีคำว่าเมตรเข้า มา พี่เอให้ดูสีเลย
ครับสีนะฮะ
มันต้องเหมือนกันทุกเบ้าแล้วก็ทั้งเข็มนะฮะ
อืมใช่ครับ
มันต้องติดเท่ากันนะถ้ามันเป็นเดิมแล้วมันเป็นแท้จริงๆเนี่ยนะ
ต้องติดหมด อ่า ครับ เนี่ยฮะมันต้องติดหมดเลยฮะนี่
มาสีไงฮะ
โอ้โหเขียวปื้อเลย
เขียวเปื๋อเลย
ยังกับแสงกระสือ
โอ้โห ถ้าไปกลางคืนนี่มองเห็นชัดเจน
เออเข้าใจคิดได้ครับ
นี่นะฮะอ่า อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ลูมิโนวา
ครับ
นะครับ ต่อมา
อืม
การพัฒนาคือยังไม่สิ้นสุดนะ
ยังครับ
หลังจากปี สองพัน มาถึงปี สองพันเจ็ด เขาใช้ตัวซูเปอร์ลูมิโนวามาถึง
อ่า
เจ็ด ปี
ครับ
พอมา สองพันแปด เนี่ย
ห้า
เขาคิดค้นสารเรืองแสงเอง
อืม
โรเล็กก็คิดค้นเองขึ้นมาส่วนตัวผมเรียกว่าพรายน้ำฟ้า
ครับ หรือ
นี่เอง มันเรียกว่าอะไรสาบสูง
โคม่าไลท์
โอ้โหผมเรียกพรายน้ำฟ้าพี่เรียกโคม่าไลท์ถูกต้องหน่อยมา
ครับ ครับก็ตรงกับซีรีส์ M เนาะประมาณซีรีส์
ก็เริ่มตัวแรกที่บอลเห็นในโคม่าไลท์เนี่ยครับพี่เอมันจะเป็นตัว
M
Deep Sea
อืม
ซีรีส์ M
ครับ
ไอ้ Deep Sea ที่หนาๆไอ้ตัวยักษ์ยักษ์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ซีรีเวอร์ Deep Sea เนี่ย
อ่าครับ สี่สิบสี่มิลอ่ะ
สี่สี่มิลยักษ์ยักษ์อ่ะนั่นคือตัวแรกเลยของสารเรืองแสงโคม่าไลท์
อ่า ครับ อือหือ
มันจะเป็นสีอะไรมาดูกันมา
ครับ มาเลยครับ
โคม่าไลท์
ที่ก็บอกพายน้ำฟ้าพายน้ำฟ้านี่แหละเนี่ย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 
นี่ที่เขาเรียกว่าพรายน้ำฟ้านี่มันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูพรายน้ำฟ้าเสร็จ
อืม
รอบนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวผมขอฟ้าเทียบเขียวได้ไหม
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูได้ไหมซูเปอร์ลูมิโนวากับโคม่าไลท์เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน
ครับ เป็นไงฮะ นี่ฮะพายน้ำฟ้า
ฟ้าไหม ฟ้าอย่างกับอะไรฮะ
ฟ้าอย่างกับไฟในชิงช้าสวรรค์งานวัดแล้วกัน
โอ้โหโอเคครับ ยังยังดีที่ยังมานะโอเคมาอีกอันนึงเดี๋ยวบอลขอพี่เอเทียบ
ครับ
บอลต่อปอนหน่อย
อ่า
นะครับ
ได้เลยครับ
ถือคู่
อ่าถือคู่เลยนะ
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ
ครับ นี่
เขียวปะทะฟ้าฮะอ่าเขียวปะทะฟ้า
ดอกฟ้าใครจะอยู่ใครจะไปฮะ
อ่าเขียวปะทะฟ้าเดี๋ยวให้ดูกันเต็มๆอีกสักรอบหนึ่ง
ดูฮะ ครับ
ดูกันนะฮะ เดี๋ยวทำให้มันเกิดอันนี้ก่อน
นี่นี่เขียวก่อนเลยฮะนี่เขียวมาวิ่งมาฟ้าแล้ว
เดี๋ยวรวบรวมอ่ะ
รวบรวมพลังก่อนฮะ
รวบรวมพลังเรืองแสงก่อนพี่
นี่ฮะปึ๊บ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 
ดู ดูพลังคอสโมฮะ
ปึ๊บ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 
อ่าปึ๊บ
ชว
เป็นไงฮะเขียวกับฟ้าชัดเจนนะ
เป็นไงฮะ โอ้โห
เป็นไงฮะ
เป็นไงฮะ
ชัดเจน
อืมสว่างโล่เลยสองอันนี้แทนสปอตไลท์ได้เลยเห็นไหมฮะ
ชัดเจนฮะ
ครับ อ่า
โอเค เต็มอิ่มกันไหมสำหรับสารเรืองแสงนะฮะ
ครับ
ตั้งใจทำจริงๆตั้งใจขนของมาให้ดูนะครับตั้งใจ
ครับ ครับ
เรียบเรียงทุกอย่างให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ
ครับ อืมแยกออกมาเลยครับ
เพราะสมัยก่อนที่ผม ศึกษา
อืม
ก่อนที่จะจ่ายเงินเองได้เนี่ย
ครับ
มันไม่มีคนสอน
ไม่มีฮะ
ต้องโดนเองฮะ
ครับ
ไม่อยากให้ทุกคนโดน
เก็บประสบการณ์ด้วยตัวเองฮะ
แน่นอน
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจลึกซึ้งยังไงถามได้
ครับ
ถามได้นะฮะแต่ต้องถามก่อนจ่ายตังค์นะ
อ่า
ไม่ใช่จ่ายตังค์ได้เสียกันแล้วมาถามแล้วไปคืนแล้วบอกว่าผมดูนะ
มา โอ้โห
ผมมาทำงานไม่ได้ไม่ได้นะฮะอี
<laughs> โดนอุ้มนะ
พี ต่อ อี พี ต่อไปไม่มีนะ
ครับ เดี๋ยวผมโดนอุ้มนะ
เอออ่ะ
ครับ
ฝากช่องทางของเราซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
สำคัญที่สุดเลยพี่เอตอนนี้ Facebook เนี่ยความละเอียดน้อยมากไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเขาอัปเดตอะไรยังไงไม่รู้อะฮะ
อ่า ครับ ครับผม
มันจะไม่ค่อยชัด
อืม
นะถ้าพี่อยากดูพรายน้ำชัดๆแสงชัดๆเนี่ย
อืม อ่าภาพคมๆอ่ะ
พี่ไปดูทาง YouTube เลย
ครับ
นะพี่ไปดูช่อง YouTube เพราะว่า YouTube เนี่ยสามารถปรับความละเอียดได้เต็มข้อเลยถึง หนึ่งพันแปดสิบ
ใช่
อ่ะ
ใช่ครับ
พี่จะไปดูทีวีที่บ้าน
อือหือ
ทีวีออนไลน์อะไรเปิดได้เลยนะฮะ YouTube
นั่นแหละฮะโอ้โหขึ้นจอได้เลยฮะ
YouTube ของเราชื่อว่า
นาฬิกาหายาก Channel
นี่นะครับกดเข้าไปติดตามแล้วก็ไปดูได้เลยไปดูคลิปย้อนหลังมาได้เลยฮะสามสิบกว่า
ครับ
อี พี เต็มข้อมีหมด
ใช่ครับ
นะครับส่วนเพจของเรานะครับ
อืม
Facebook ก็จะเป็นเพจแต่เพจข้อดีของเพจคือมันมีบทความได้อะ
อืม
มันมีอะไรที่เราจะอยากจะสื่อสารเป็นบทความเป็นรูปนิ่งอะไรที่ไม่เป็นทางการมากก็เข้าไปได้นะครับเพจของเราชื่อว่า
ใช่ครับ อืม อ่าใช่อ่าอ่า ใช่ครับ นาฬิกาหายาก
นะครับส่วนกลุ่มที่เราเป็นแอดมินกันเองที่เราดูแลกันนะก็พี่ๆอยากจะขายนาฬิกาก็เข้าไปซื้อขายกันได้
ครับ ครับ ครับ
โดยราคาที่พี่เป็นคนกำหนดเองส่วนเราแอดมินก็จะมีหน้าที่คอยสอดส่อง
ครับ คอยสแกนพวกของ
ของไม่ดีอ่ะอ่าโอ้โหโคตรแม่นเลยของไม่ดีอ่ะคือของที่มันทรงปลอมแน่นอนหรือว่านู้นนี้นั้นอ่ะที่เรา
ไม่ดีอ่ะ <laughs> ครับ อ่า ของผิดสเปคอะไรเงี้ยฮะ
อ่าเราสั่งเราขออนุญาตลบทันทีเลยโดยที่ไม่แจ้ง
ครับ ใช่
นะครับแต่ถ้ามีการแชร์ไลฟ์สดมา
อ่า
อ่ามีการ
ชวนเล่นการพนันเงี้ยฮะ
นุนนี้มาที่มันไม่เกี่ยวกับนาฬิกา
ครับผม
นะครับก็ขออนุญาตให้คนแชร์
อืม
ไปแชร์กลุ่มอื่น
ครับ
ที่เขาเปิดโอกาสให้แชร์ได้
แล้วก็อาจจะฝากพี่ๆเพื่อนๆบางท่านเนี่ยเป็นหูเป็นตาให้ก็ได้นะ
อืมก็กด report มาผมโอ้มีคนส่งมาเยอะนะฮะเราก็ต้องขอขอบคุณด้วยเพราะว่าบางทีเราทำงานประจำเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปดูตลอดนะครับอืมแล้วก็
ส่งมาให้เราอ่า ใช่ครับ ครับ ตลอดเวลาใช่ครับใช่ครับ
พี่เอมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารเรืองแสงไหมฮะ วันนี้น่าจะจุใจเนอะ
ก็บอก กลุ่มของเราก่อนแล้วกันฮะเมื่อกี้นี้กลุ่มของเราก็คือกลุ่ม
อ่าครับ อ่ากลุ่มเราชื่อว่ามา
กลุ่มนาฬิกาหายากครับ
วงเล็บ
สังคมเล็กๆของคนรักนาฬิกา
เชิญเพื่อนกันเข้ามาได้นะฮะ ข้างบนในกลุ่มเนี่ย เราจะมีมันจะมีคำว่าเชิญนะฮะ
ครับ
พี่สามารถกดติ๊กที่เชิญอ่ะ แล้วพี่ก็ส่องเพื่อนพี่ใน Facebook ว่า เอ้ย ใครมันมีแนวโน้มที่ชอบนาฬิกาเหมือนกัน
ครับ
ก็เชิญเขาเข้ามาได้ทำให้สังคมเราโตขึ้น
ครับ
แล้วผมกับพี่เอเนี่ย
ครับ
ก็จะหาสิ่งที่ดีมีประโยชน์
ครับ
นะครับ เอามาแนะนำเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ครับผม
ใบ้ไว้เลยว่า อี พี หน้าเนี่ยของบอลจะเอาเรื่องสาย วิวัฒนาการของสาย
ของสายครับ
Rolex ตั้งแต่ยุคเก่าโบราณเลย
อืม อ่าครับ
จนมาถึงปี สองพันยี่สิบติดตามแล้วกันเพราะว่าเราเรียบเรียงไว้แล้วว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราแนะนำพรายน้ำเสร็จ
ครับ
บอลก็ต้องเป็นเรื่องสาย
ครับ
แล้วต่อไปก็จะเป็นนู้นนี้นั้น ซึ่งเราเราตั้งใจทำจริงๆนะฮะเราตั้งใจทำจริงๆ
ครับ
เพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ได้เก็บสะสมกันอย่างถูกต้อง
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปโดนหลอก
อืมบางทีเนี่ยซื้อมาเนี่ยสายไม่ตรงยุคอ่ะ
อืม คุณค่ามันก็อาจจะ
โอ้โห
ผิดไปบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าให้พี่จ่ายเงินยังไง
ใช่ครับ
ให้มันตรง
ครับ
แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ย มันมีหลักเกณฑ์ยังไง
ครับ
ถ้ามันไม่ตรงผิดนิดนึงมันซื้อขายได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยๆมาว่ากันเนาะวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น
ครับ ครับผม
อี พี ที่ยาวนาน
ครับ
นะครับ แล้วก็จุใจจริงๆแล้วก็เต็มกับความตั้งใจจริงๆ
อืมครับ ครับ
นะครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมส่วนตัวเนาะก็ทักมาทาง
ครับ
ไลน์ แอดเรานะครับ ไลน์แอดของเราชื่อว่า
ใช่ครับ at แลวอต
นะครับ ทักมาถามได้ทุกอย่างนะฮะ ถ้าเราสามารถตอบได้ เราเต็มใจตอบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ถามได้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับนาฬิกา
ครับผม
นะครับผม นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะ
อืม ไม่มีอะไรแล้วครับ
โอเคครับ ผมบอลนาฬิกาหายากครับ
ครับผมผมเอคิงนาฬิกาหายากครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ